อันนี้ผมได้ไขแบบอ่อนมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่า truck on เป็นยังไงมองมันเผินดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรแต่พอขึ้นไปเหยียบเท่านั้นแหละดู สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสันและนี่คือรายการอยากเป็นเด็กบอร์ด EP ที่ 16 ครับผม EP นี้นะครับทุกคนก็เป็น EP ที่แบบว่าอาจจะดูเหมือนง่าย แต่ว่ามันก็ยากสำหรับเด็กใหม่บางคนนะครับนั่นก็คือวิธีการเลี้ยวครับผมมีน้องๆอ่ะคอมเมนต์ถามผมมาเยอะมากเลยว่าพี่คะสอนหนูเลี้ยวหน่อยได้ไหมพี่เวลาเลี้ยวอ่ะสเก็ตบอร์ดมันเลี้ยวยังไงอ่ะพี่หนูกดหน้ากดหลังแล้วทำไมมันไม่เลี้ยวคือผมอยากจะบอกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันสอนไม่ได้วะมันขึ้นอยู่กับการที่เราต้องฝึกอย่างเดียวนะเว้ยคุณผู้ชมทุกคนน่ะใช่ว่าจะเก่งชั่วข้ามคืนนะเว้ยเราต้องเกิดจากการฝึกนะครับซึ่งการเลี้ยวน่ะมันก็เป็นอะไรที่มันยากพอสมควรนะ คุณผู้ชมผมก็ขอโทษนะวันนี้ผมเปลี่ยนสถานที่ถ่ายมาถ่ายใต้สะพานนะครับตอนแรกกะจะไปถ่ายที่ตลาดมารีเว้ยแต่ว่าฝนมันพรึมฟ้าร้องท้องฟ้ามันเปลี่ยวนะครับผมก็เลยขอมาถ่ายใต้สะพานกันละกันกันฝนมันตกปรากฏว่าฝนไม่ตกแต่รถเยอะแทนไอ้เหี้ยเสียงแม่งดังกว่าฝนอีกนะครับอันนี้ผมขอตอบด้วยละกันเพื่อมีคนสงสัยว่าเฮ้ยที่ที่ถ่ายมาถ่ายมันคือที่ไหนนะครับสถานที่ตรงนี้นะครับผมก็คือใต้สะพานพระราม4นะครับก็ไม่ห่างจากตลาดมารีมากประมาณ 3-4 กิโลไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุณผู้ชมจะฟังรู้เรื่องเปล่าผมก็พยายามจะพูดให้เต็มเสียงแล้วก็เต็มที่นะครับแข่งกับเสียงรถมาเข้าเรื่องต่อที่น้องๆคือถามมาเยอะมากๆว่ามันเป็นอะไรมันเกิดเพราะอะไรทำไมเลี้ยวไม่ได้ล้อติดกับแผ่นบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็อยากจะบอกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นอะไรที่มันสอนไม่ได้เพื่อนๆทุกคนอ่ะจะต้องฝึกกันเอาเองนะครับเราต้องเล่นให้ชินซึ่งการเลี้ยวเนี่ยมันใช่ว่าจะฝึกวัน2วันได้นะมันเหมือนว่ามันเป็นการควบคุมสเก็ตอะทุกคนเหมือนเด็กอะเด็กเพิ่งเกิดมากว่าเด็กจะเดินได้ก็ต้องมีล้มมีเซมีอะไรพอเราโตขึ้นงั้นเราก็จะเดินคล่องขึ้นคล่องขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนคนไหนที่คิดว่าตัวเองอะเฮ้ยพี่ผมว่าผมก็เล่นมาพอสมควรเว้ยผมเล่นมา2ปีแล้วผมยังเลี้ยวไม่ได้อันนี้ก็เกินไป <laughs> กูสมมุติเกินไปเฮ้ยเนี่ยพี่ผมเล่นมาเป็นเดือนแล้วยังเลี้ยวไม่คล่องเลยมันยังล้มอยู่เลยพี่มันเป็นเพราะอะไรอ่ะอันนี้มันก็อาจจะเกิดจากปัจจัยอื่นๆได้นะครับเช่น truck กับลูกยางนะครับ truck ของเพื่อนๆอาจจะอ่อนไปหรือว่าแข็งเกินไปหรือว่าลูกยางของเพื่อนๆเนี่ยที่เขาเรียกว่า bushing หรือ bushing วะ BUSHING อ่ะกูก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษกันด้วย bush หรือ butt นี่แหละนะฮะมันอาจจะมีการสึกหรอมันเลยทำให้เพื่อนๆ control สเก็ตบอร์ดอ่ะมันยากนะครับผมวันนี้ผมจะมายกตัวอย่างเรื่องของ truck ละกันถ้า truck เพื่อนๆอ่อนไปอ่ะมันจะทำให้เวลาเรากดอ่ะมันจะเลี้ยวง่ายอันนี้ผมได้ไขแบบอ่อนมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่า truck อ่อนเป็นยังไงมองมันเผินดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรแต่พอขึ้นไปเหยียบเท่านั้นแหละดู ดิแบบนี้คือ truck อ่อนเว้ยผมแค่กดหน้าอย่างเงี้ยกดแค่นิดเดียวนะแผ่นแม่งติดกับบอร์ดเลยเห็นปะอันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถามว่าพี่เวลาผมเลี้ยวอ่ะแล้วล้อแม่งติดกับแผ่นเลยนั่นแหละครับคุณกำลังประสบปัญหากับ truck อ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูว่าเวลา truck มันอ่อนเล่นแล้วเป็นยังไง เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมที่ผมล้มอ่ะเพราะว่าผมกดมันเยอะเกินไปแล้วล้อเนี่ยมันไปติดกับแผ่นเว้ยมันเลยเป็นการเบรกครับผมแค่ใช้มือกดนะคุณผู้ชม ดูดิมือไม่ได้ออกแรงมากเลยนะเว้ยแค่นี้มันก็ติดกับแผ่นแล้วอะหรือว่าบางคนน่ะที่ผมพยายามกดหน้ากดหลังสุดๆแล้วอะมันยังเลี้ยวไม่ได้เลยพี่อันนั้นแสดงว่าเพื่อนๆน่ะประสบปัญหา truck แข็งเกินไปนะครับวิธีแก้ไขง่ายๆครับคุณผู้ชมเพียงแค่มีเจ้านี่ ไงเอฟเฟกต์แรงป่ะ จึง อันนี้นะครับเรียกว่า skate tool นะครับคุณผู้ชมเป็นอุปกรณ์ช่างสำหรับนักสเก็ตบอร์ดนะครับเพียงแค่เพื่อนๆมีเจ้าตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะปรับทุกส่วนของสเก็ตบอร์ดเราได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับจะไว้ใช้ไข truck นี่มันจะเข้ารูกับ truck ตรงนี้พอดีเลยเวลาเพื่อนๆบิดมาทางซ้ายจะเป็นการไขให้มันแน่นขึ้นหรือว่าให้ truck มันแข็ง เวลาเพื่อนๆบิดไปทางซ้ายนะครับจะเป็นการไขให้ truck อ่ะมันแข็งขึ้นแต่ถ้าเพื่อนๆบิดไปทางขวาหรือว่าทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยจะเป็นการทำให้ truck มันอ่อนหรือนิ่มลงนะครับผมและส่วนรูนี้นะครับผมจะเป็นรูที่เล็กกว่าจะไว้ไขพวกล้อครับเหมือนกันเลยปิดซ้ายแน่นปิดขวาหลวมอันนี้ก็ในกรณีที่เราจะถอดลูกปืนมาล้างหรือว่าเราจะเปลี่ยนลูกปืนนะครับเราก็บิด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 ถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนได้เลยนะฮะเจ้า skate tool เนี่ยมันจะมีเป็นเหล็กเล็กๆข้างบนด้วยนะครับคุณผู้ชมซึ่งไอ้เหล็กตัวเนี้ยมันเอาไว้ไขน็อตเว้ยเวลาเพื่อนๆไขอ่ะเพื่อนๆจะต้องใช้คู่กับรูตัวเล็กนี่นะครับยึดมันพอเพื่อนยึดแล้วเพื่อนๆก็เอาไอ้เหล็กเนี่ยมาดามตรงรูไว้พอเพื่อนๆดามได้แล้วเพื่อนๆก็ทำการปิดครับเหมือนเดิมซ้ายแน่นขวาหลวมเพื่อนๆก็สามารถที่จะประกอบสเก็ตได้ทุกส่วนเลยโดยใช้แค่ skate tool ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปรับ truck ให้ดูนะครับว่าเวลาเพื่อนๆจะปรับ truck ให้มันแข็งหรือว่าอ่อนเนี่ยมันจะปรับยังไงนะครับแล้วมันจะส่งผลอะไรกับสเก็ตบอร์ดเราบ้าง เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการชำแหละ truck ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าส่วนประกอบของ truck อ่ะมันมีอะไรบ้างนี่เลยที่ผมบอก bushing หรือ bushing อะไรสักอย่างอ่ะเรียกว่าลูกยางแล้วกันตอนที่เรายังไม่แก่มันจะอยู่อย่างนี้เว้ยเห็นไหม มันคือตรงส่วนนี้นะครับที่ผมบอกว่ามันจะส่งผลให้เพื่อนๆอ่ะเลี้ยวไม่ได้หรือเลี้ยวยากนะครับอาจจะมีกรณีหนึ่งก็คือเพื่อนๆเคยสังเกตว่าสเก็ตตัวเองมันเลี้ยวเองไหมครับสมมุติว่าเวลาเพื่อนๆวางสเก็ตอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆถีบสเก็ตไปอ่ะมันจะไม่ไหลตรงเหมือนชาวบ้านเขามันจะมีการเลี้ยวซึ่งปัญหาที่สเก็ตมันเลี้ยวเองอ่ะก็เกิดจากลูกยางนี่แหละครับลูกยางของเพื่อนๆอาจจะมีการชำรุดหรือว่าวางในจุดที่มันไม่ตรงล็อกมันก็เลยทำให้สเก็ตเลี้ยวเองนะครับวิธีแก้ไขก็เอา skate tool เนี่ยมาไขถอดมันออกมาแล้วก็มาปรับจูนให้มันตรงหรือว่าซื้อลูกยางมาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบ truck ให้ดูเลยนะครับว่าเวลาเราจะประกอบเนี่ยประกอบยังไงมันจะมีแหวนรอง truck 2อันเว้ยเราก็ใส่แหวนไปก่อนใส่ชึบแล้วก็ลูกยางใหญ่สุดหัวมันจะเล็กกว่านะครับวางลงไป แล้วก็เอา truck มาใส่เลยครับ ปึ๊บ วางลูกยาง วางแหวนแล้วก็ นี่ คนจัดพอมันจัดไม่ดีวางไกลไปหน่อย เวลาเพื่อนๆใช้นะ เพื่อนๆจะต้อง
อ้าว
Oh my god Oh my god
อันนี้คือเธอไข่ทิ้งเลยใช่ไหม
ตอนก่อนเริ่มคิดเขาไข่ให้มันอ่อนไว้อะมันเลยหล่น เพื่อนๆจะต้อง ใส่เลยแล้วก็บิดก่อนครับ มาก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับปัญหาของผมที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็คือ truck ของผมอ่ะมีอาการอ่อนเกินไปเดี๋ยวเราจะมาปรับให้มันแข็งขึ้นวิธีการปรับอย่างที่ผมบอกหมุนไปทางซ้ายนะฮะหมุนทั้งสองข้างเลยนะครับเราต้องทำให้ทั้งสองข้างอ่ะมัน balance เท่ากันพอดีนะครับเราจะได้เล่นและสบายวิธีการดูนะครับว่าเฮ้ยมัน balance หรือยังวะมันดูยังไงว่ามันจะ balance วะเราก็ต้องลองยืนเองนะครับว่าเราชอบแบบไหนเราอยากให้มันอ่อนมากอ่อนน้อยเลี้ยวเยอะเลี้ยวง่ายถ้าสำหรับคนที่เป็นมือใหม่กำลังฝึกเล่นอย่างเงี้ยผมก็แนะนำว่าให้เล่น truck ที่มันค่อนข้างไปทางแข็งหน่อยมันจะได้ไม่ต้องเลี้ยวยากนะครับเวลาฝึกท่าฝึกอะไรมันจะง่ายกว่าส่วนใครที่เล่น truck อ่อนเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบว่าพวกเด็กแนวอ่ะคือมันเล่นแบบว่าอ่อนมากๆนะคือมันขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนถนัดด้วยผมก็ไม่ได้จะมาสอนหรือว่ามาแนะนำนะครับว่าต้องเล่นแบบนี้แบบนี้ต้องเล่นกลางๆนะอย่าไปแข็งมากอย่าไปอ่อนมากทุกอย่างมันก็ต้องขึ้นอยู่กับแล้วแต่บุคคลคนนั้นเลยครับว่าตัวเองอ่ะอยากจะเล่นสายไหนถ้าอยากจะแบบแนวเด็กฝรั่ง cool ๆเท่ๆเขาก็เล่น truck อ่อนกันมันจะเลี้ยวง่ายไงส่วน truck แข็งก็ไว้เล่นตามพวกสนามตาม curve ไว้ฝึกท่าอะไรเงี้ยเขาก็จะนิยมเล่น truck แข็งกันเราก็ไขตามความชอบเราเลยเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องบิดให้มันเยอะก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเล่นแข็งเท่าไหนอ่ะ ไขทั้งสองข้างนะครับคุณผู้ชม อ่ะ สังเกตได้เลยครับว่ามันเริ่มแข็งขึ้นแล้วผมเริ่มใช้มือกดไม่ติดแผ่นแล้วนะครับเห็นไหม อันนี้ก็จะหมดปัญหาล้อติดแผ่นแล้วนะครับเวลาเลี้ยวเดี๋ยวเราลองมายืนกันนะครับ อันนี้ดูเลยว่ามันยังอ่อนอยู่นะครับคุณผู้ชมแต่ตามหลักแล้วว่าผมก็เล่นประมาณนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองไขไปให้มันแข็งที่สุดนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนหมุนไปทางซ้ายเรื่อยๆเลยฮะ เริ่มกดไม่ได้เลยนะเว้ยคุณผู้ชมอ่ะ มาเดี๋ยวมาลองยืนกันนะครับผม เป็นไงสังเกตได้เลยว่ามันจะไม่เหมือนเดิมแล้วมันจะแข็งขึ้นเว้ยเห็นไหม มันจะกดได้แค่นี้เองเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับว่าถ้าแข็งเวลาเราเลี้ยวเนี่ยมันจะเป็นยังไง เนี่ยผมกดสุดตัวเลยนะเว้ยเห็นไหมครับสังเกตได้เลยว่าพอเราไขเป็น truck แข็งปุ๊บการเลี้ยวอ่ะมันจะค่อนข้างเลี้ยวยากกว่าแต่ balance ของเรามันจะดีกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่บุคคลด้วยว่าคนคนนั้นอ่ะจะชอบเล่นสไตล์ไหนแนวไหนหรือว่าถนัดที่จะเล่นอ่อนหรือว่าเล่นแข็งนะครับผมก็ไม่ได้แนะนำว่าจะต้องเล่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวพวกเราเองเลยนะครับสำหรับใครที่ปรับแล้วเจอจุดที่แบบว่าเฮ้ยมันอีกนิดเดียวมันจะใช่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมันแข็งไหมวะขออ่อนอีกนิดหนึ่งได้ไหมวิธีการไขอ่ะเพื่อนๆก็ค่อยๆปรับทีละครึ่งรอบก็ได้สมมุติว่าของผมมันแข็งไปใช่ไหมผมต้องการให้มันอ่อนอีกนิดนึงผมก็ปรับทีละครึ่ง อ่ะแค่นี้เวลาเราไขแล้วไขทั้งสองข้างนะครับทีละครึ่งรอบปึ๊บ ปึ๊บอ่ะพอนั้นเราลองขึ้นไปยืนใหม่ว่าเราเจอจุดที่แบบว่ามันใช่หรือยังนะฮะโอเคเรื่องที่ผมจะมาบอกเพื่อนๆก็มีอยู่แค่นี้นะฮะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไข truck จนแบบว่าเฮ้ยเจอจุดที่มันใช่แล้วว่ะแต่ว่ายังเลี้ยวไม่ได้นะครับผมก็มีข้อแนะนำหนึ่งเว้ยเป็น trick สำหรับไว้ให้เพื่อนๆไปพัฒนาการเลี้ยวของตัวเองนะครับมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆอันดับแรกเลยเว้ยเพื่อนๆจะต้องมีพื้นที่กว้างๆแบบนี้ พอเพื่อนๆมีพื้นที่กว้างแบบนี้เลยใช่ไหมครับเพื่อนๆเอาขวดน้ำตั้งไว้แต่ละจุดเลย 1 2 3ช่วงแรกอ่ะเพื่อนๆอ่ะตั้งขวดน้ำให้มันห่างกันก่อนแล้วเพื่อนๆก็ลองถ่ายไปเว้ยฝึกกดหน้ากดหลังเพื่อให้เราอ่ะฝึกหลบขวดน้ำก่อนนะครับแล้วพอเราเริ่มฝึกขวดน้ำที่อยู่ในระยะไกลได้แล้วเราก็ลองขยับขวดน้ำอ่ะให้มันอยู่ใกล้กันมากขึ้นพอขวดน้ำมันใกล้เราก็ลองไปฝึกใหม่ฝึกไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆฝึกจนกว่าเราจะได้ก็อาจจะมีทั้งการกดหน้ากดหลังหรือว่าการใช้ trick tack เข้ามาช่วยด้วยในการเลี้ยวหลบขวดน้ำนะครับก็ไปฝึกกันเยอะๆครับคุณผู้ชมผมเชื่อเลยว่าถ้าเพื่อนๆฝึกทุกวันเล่นทุกวันยังไงเพื่อนๆก็เก่งเว้ยสู้ๆและสุดท้ายนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสเก็ตบอร์ดดีๆแผ่นเด้งๆเล่นได้เท่ลาย cool ๆก็ต้องร้านนี้เลยครับ S Project หรือว่าจะเป็นตัวนี้ด้วยนะฮะที่ร้านอ่ะคือมีขายทุกอย่างเลยเว้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างสนใจก็ทักไปถามพี่เจ้าของร้านได้เลยนะครับทางแฟนเพจ Facebook S Project ครับผมและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะจ๊ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องถาจอห์นสันลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์กลุ่มใน Facebook ก็มีนะครับอยากเป็นเด็กบอร์ด TJS ก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกันได้นะจ๊ะแล้วเจอกัน EP หน้าครับผมบ๊ายบาย โอ้ยเฮียรถแม่งเยอะเสียงก็ดังไอ้สัตว์เชี่ยมึงเจอนักเลงกูละมั้งเอ็ดแม่